ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เป็นวันที่ 21 นะครับของเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ พวกเรามา ที่เทวสถานของพราหมณ์นะครับในโครงการของ คณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครนะครับฝ่ายส่งเสริมวัฒนธรรมศาสนสัมพันธ์นะครับ โดยการสนับสนุนจาก กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม นะครับร่วมกับ สถาบันวะสฏียะห์เพื่อสันติภาพและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรี เรามาทำกิจกรรมเนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนะครับกิจกรรมเราก็คือกิจกรรมการเยี่ยมเยือน ศาสนสถานนะครับเพื่อ เชื่อมความสัมพันธ์และก็เพื่อแสดงความปรารถนาดีเนื่องในโอกาสของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ วันนี้เราก็มากันอาจารย์ อิหม่ามนริศอามินเซนนะครับอิหม่ามอะฮัดอัชวิสุทธิ์แล้วก็ท่านฟาวซี วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยม เทวสถานของพี่น้องชาวพราหมณ์ พี่น้องพราหมณ์นะครับเทวสถานก็คิดว่า คงจะได้มีโอกาสได้มาปฏิสัมพันธ์มาเชื่อมความ สัมพันธ์ในฐานะที่เราเป็น ผู้ที่เป็นคนไทยที่ นับถือศาสนาที่แตกต่างกันก็มา เพื่อที่จะแสดงออกซึ่ง ความรู้สึกหรือความปรารถนาดีในเนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้นะครับ
ก็โบสถ์พราหมณ์ก็สร้างขึ้นตอนปี 2327 นะครับหลังจากสร้างกรุงเทพได้ 2 ปี
27 ครับ
ครับก็ 200 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็สร้างมาเนี่ยคือ มาจากทางใต้มาจากทางนคร นะครับพราหมณ์ทั้งหมดเนี่ยมาจากนครศรีธรรมราชครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากที่กรุงศรีแตกเนี่ย
โอ้นครศรีธรรมราช
ก็ด้วยความที่พราหมณ์ต่างๆเนี่ยก็แยกย้ายกันไปเป็นขุนศึกบ้างไปเป็นอะไรบ้างเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยก็ไปอยู่ที่นคร
ครับ
แล้วก็เห็นจริยวัตรของพราหมณ์นคร ก็เลยดึงเอาเข้ามาเพราะตอนนั้นพราหมณ์เหลือน้อยก็ยังมีพราหมณ์ของกรุงศรีอยู่บ้างแต่ว่าน้อยก็จะเป็นพราหมณ์จากนครศรีมาหมดเลย
ครับ
ก็เลยจะมาอยู่กันที่นี่นะครับมาอยู่ที่นี่กันตรงแถวนี้เขาจะเป็นชุมชนโบสถ์พราหมณ์หมด
โอ
นะครับในส้มัยก่อน
ครับ
เมื่อก่อนเสาชิงช้าจริงๆตั้งอยู่ตรงนี้ตึกไอ้ตึกเหลืองเนี่ยครับเลยไปหน่อย
เขาย้ายไปอ่ะ
ย้ายตอนสมัยรัชกาลที่5ย้ายไปตอนสมัยรัชกาลที่5แล้วไปอยู่ตรงนู้นเสาชิงช้า
ครับ
นะครับแล้วก็ เกิดนั่นขึ้นพอ2475พวกปกครองนะครับพวก ปฏิวัติทั้งหลาย ก็ทำใดที่จะด้อยค่าของกษัตริย์ลง
โอ้
ก็โดยการไม่เลี้ยงพราหมณ์ไว้เลยจัดการเอาพราหมณ์ออกหมด
โอ้
รัชกาลที่7ท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรคนของเราเราเลี้ยงได้
อืม
ก็เลยเอาไว้ให้เหลือ5คน
อื
เหลือแค่ 5คนแล้วก็เอาเงินพระคลังข้างที่ออกเป็นกระจายเป็นค่าดูแลแบ่งเป็น3โบสถ์โบสถ์นี้จะเป็นโบสถ์พระพิฆเนศ
ม พระพิฆเนศ
นะครับแล้วก็โบสถ์ซ้ายก็โบสถ์พระนารายณ์โบสถ์ใหญ่ของเราก็คือโบสถ์พระศิวะ
อยู่ในบริเวณเดียวกันหมดเลย
อยู่ในโบสถ์เดียวกันหมดเลยตามแบบของจิตตัมปรัมที่อินเดียใต้
โอ้มีแบบอยู่
ครับครับ
อ๋อจิตตัมบรัมเหรอครับ
จิตตัมปรัมเพราะพราหมณ์ทั้งหมดเนี่ยของนครศรีเนี่ยมาจากจิตตัมปรัมหมด
อ๋อ
ครับไอ้ทมิฬนาดูครับ
ครับครับ
ทมิฬนาดู
ก็ล่องเรือมาจากเชนไนแล้วก็มาเรื่อยๆสมัยนู้นก็เป็นการค้าขาย
โอ้โหประวัติ
วันนี้เพิ่งทราบนะเนี่ย
ครับครับมา
นะ
พราหมณ์ทั้งหมดมาจิตตัมปรัม้ก็
โอ นี่
ที่ทำไมถึงต้องเรียกว่าพราหมณ์เพราะว่า ในสมัยนั้นตอนนั้นเป็น พราหมณธรรมยังไม่เกิดเป็นฮินดู
อ่า
ตอนพราหมณธรรมเนี่ยคือประมาณช่วง 1,500 ปีก่อนพุทธกาล
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพราหมณ์ต่างๆในอินเดียเนี่ยเริ่มตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นต่างๆขึ้นมาต่างๆปั๊บเนี่ยเริ่มเอาเป็นกูรูต่างๆเพื่อจะสอนความรู้เนี่ยพวกพราหมณ์เก่าๆก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ก็เอาความเนี่ย มาสอน ก็ออกมา
อืม อืม
ออกไปไหนบ้างจาวาชวา
อ๋อชวา
โอ้ชวานี่เยอะ
มาต่างๆเหล่านี้ไหลออกมาแล้วก็มาถึง ศรีวิชัย
สุวรรณภูมิ
ศรีบรรภูมิศรีวิชัยแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นมาครับ
ก็พวกเราก็มาจากสำนักกีฬาราชมนตรี
ครับผม
นะครับแล้วก็สถาบันวสัตยะเพื่อสันติภาพและการพัฒนาในสำนักจุฬาราชมนตรี
ครับผม
แล้ว คณะกรรมการอิสลามเทศบาลนคร
ครับ
มีฝ่ายที่ผมเป็นประธานแล้วก็ท่านฟาวซีเป็นเลขา
ครับ
ฝ่ายส่งเสริมพระวัฒนธรรมและศาสนสัมพันธ์
ครับ
ก็เนื่องในโอกาสเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนเราก็เลยถือโอกาส
รอมฎอน
ใช้โอกาสที่ดีเนี่ยมาเยี่ยมเยือน
โอ้ยินดีครับยินดีเลยครับ
นะครับ มาเยี่ยมเยียนเพื่อที่จะผูกมิตร
ครับผม
กับพี่น้องต่างศาสนิกนะครับโดยใช้
ครับผม
อินทผลัมที่เราใช้เป็นผลไม้สำหรับการละศีลอดนะ
โอ้สุดยอดครับครับ
เพื่อมาผูกมิตรแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมโยงเพื่อให้เรา ได้มีมิตรไมตรีต่อกัน
ครับ
และ
ก็ดีด้วยกันตลอดเลยนะ
ครับครับก็ เพื่อส่งความปรารถนาดีของพี่น้องมุสลิมให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือจริงๆแล้ว
แล้ว
ถ้ามีหนังสือนะครับเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม
ยินดี
บอกได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางโบสถ์จะได้จัดซื้อมา
อ๋อเรือไม่ได้เอามา
เพราะเราทั้งสองน่าจะเป็นห้องสมุดอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อแล้วไม่ได้เอามา
เพราะเรามีหนังสือของอิสลามน้อยไปหน่อย
ทีหลัง โอ้ไม่ทราบครับครับเดี๋ยวต้อง
ศาสนาอิสลาม เพราะเด็กเวลาเด็กเข้ามาจะได้สอนครับ
พามา
เดี๋ยวไปหาชุด
เดี๋ยวเฝ้าซีเดี๋ยวเฝ้าซีนะ
บอกเลยครับทางโบสถ์ยินดีจ่ายหมดทั้งอย่าง
หนังสือแปลไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
หนังสือฟรีหนังสือฟรีมีอยู่แต่ไม่ได้คิดว่าจะเอามา
หนังสือมี หนังสือแล้วไม่ต้องซื้อ
โอ้ขอบพระคุณมาก
หนังสือที่เป็นลักษณะแนะนำความเชื่อ
ใช่ครับอย่างนั้นนะครับเพราะว่าจะได้สอน
มีคัมภีร์
อธิบายกุรอาน
ให้เขาดูทั้งเนี่ย
เออดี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 แล้วล่ะเดี๋ยวจะได้เอามาให้
ครับผมแหมขอบพระคุณมากๆเลยครับทางโบสถ์ยินดีอย่างยิ่งอยากได้มาก
เอาละพัน อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าจะได้สอนให้เด็ก
เดี๋ยว จัดมาให้
ๆได้ครับไงกราบขอบพระคุณอีกทีนะครับกราบขอบพระคุณอีกทีครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทัศนียภาพท่านจะเห็นดูว่าจะ
สวย
ตึกจะบังหมดตึกบังหมดเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เขา2475แล้วเขาเอาไปยึดไปเนี่ย
อืม
เขาก็มีทางเดียวที่จะทำให้โบสถ์ดูด้อยค่าที่สุดก็คือสร้างตึกเลย
อืม
แล้วก็เป็นทรัพย์สินหมดเนี่ยตรงนี้ก็ปิดหมดเลยกลายตอนนี้ใครว่าบอกโบสถ์พราหมณ์อยู่ไหนเราบางคนก็บอกไม่รู้อยู่ไหน
เออ
เพราะเขาปิดฐานหมดเลย
โบสถ์แบบนี้กี่โบสถ์
ของเราเนี่ย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะมีด้วยกันคือเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เป็นประธาน
และเป็นประธาน
นะครับ แล้วก็วัดเทพมนเทียนจะอยู่ตรงนู้น
โอ
นะครับวัดเทพมนเทียนฮินดูสมาจ
้เทพมนเทียน อืม
แล้วก็วัด แขกสีลม
อ๋อที่สีลมสวยอ่ะตรงนั้นสวย
ตรงแขกสีลมนะฮะอันนั้นแขกสีลมอันนั้นก็อินเดียใต้
พระศรีอุมาเทวี
ครับผมนั่นก็ศักตินิกายก็จะเป็น นับถือพระแม่เป็นใหญ่ นะฮะแล้วก็
เรือ
ครับแล้วตรงแถววัดดอนอีกอันหนึ่งครับ
ครับ
ครับ ครับสลามอะลัยกุมครับพี่น้องชาวมุสลิมทุกคนครับนะครับในช่วงถือศีลอดนะครับรอมฎอนนี้นะครับผมในฐานะพราหมณ์ตรันบุญศรีจากเทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะครับมีความยินดีที่อวยพรอวยชัยให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ในการเทศกาลถือศีลอดนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับพี่น้องชาวมุสลิมครับ
โอ้ ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ คือที่ต้องดู symbolic ของตัวองค์พระพิฆเนศเศียรท่านใหญ่เศียรท่านเป็นช้างสมัยก่อนเนี่ย
โอ้ อ่าอ่า
คนไม่ได้เอาคนเป็นมนุษย์หัวโตเอาเป็นเศียรใหญ่คือพระกัน หูใหญ่ฟังให้เยอะ
อ่า
โอษเล็กพูดให้น้อยแล้วเอามากรองในสมองที่ใหญ่
โอ้
เพื่อที่จะหลุดพ้นออกไป แล้วต้องเพื่อจะแก้ปัญหาต่างๆแล้วการกระทำที่จะประสบความสำเร็จก็คือต้องลงมือกระทำร่างกายถึงกำยำท่านมี
อืม โอ้
ต่างๆเนี่ยทำไมท่านจะต่อ งาท่านไม่ได้
อืม
ท่านวางรู้จักปล่อยวาง
ปล่อยวาง
รู้จักปล่อยวางไม่ยึดติด การหลุดพ้น
อืม
คือเขาที่บอกให้ไหว้พระพิฆเนศก่อนเพราะคุณต้องตีโจทย์นี้ให้ได้ก่อนแต่พราหมณ์ไม่สอน
อืม
เพราะพราหมณ์บอกว่าให้ยึดไหว้แต่ symbolic
อืม
ให้ไหว้แต่รู ปปั้นเพราะ
สัญลักษณ์
ว่า เขากลัวไงฮะคุณฉลาดเขาคุณหลุดพ้นได้พราหมณ์ไม่หลุดพ้น แต่เราบอกว่ามันหมดสมัยแล้วที่พราหมณ์นี้ไม่สอน พราหมณ์ต้องสอนเพราะว่าตอนนี้มันยิ่งวันตอนนี้พราหมณ์หลวงเราเนี่ยเหลือ13คน
อืม
อ๋อ
แล้วลูกของพราหมณ์เนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยเหลืออยู่แค่มี2ครอบครัวแค่นั้น เหลือ2คนและอีกหน่อยก็ที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ
แล้วเขาเชิญชวนไหมครับพราหมณ์นี่เชิญชวนมาเป็นศาสนิก
เพิ่มไม่ได้ครับเพราะว่าต้อง ต่อศาสนิกได้ครับแต่ว่าต้องต่อด้วยสายเลือด
ต้องต่อด้วยสายเลือด
อ๋ออย่างกรณี
ถึงได้บอกว่าหมดลงเรื่อยๆ
มีคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาบอกว่าอยากจะเป็นพราหมณ์
เราต้องสืบต้นตระกูล
ต้องสืบว่า
เคยเป็นเป็นไหมใช่ครับแล้วก็มา
คุณมีสายเลือดไหม
อืม
จากฝั่งแม่เท่านั้นไอ้ฝั่งพ่อเท่านั้นฝั่งแม่ไม่ได้
โอ้
ต้องเป็นฝั่งพ่อด้วย
ใช่ เยอะฮะ
พราหมณ์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่
อยู่ท่ามหาราชครูครับ
อ๋อ
ท่ามหาราชครูก็
ไม่หมายถึงว่าทั่วโลกเนี่ยตรงไหนที่เป็นจุดพราหมณ์ที่ใหญ่ที่สุด
อินเดียครับ
อินเดีย
อินเดีย ตอนนี้อินเดียโมดีเนี่ยเขาฉลาดมากเขาตอนนี้เขาทำการปรับปรุงเขาบอกว่าเมื่อเราเป็นต้นกำเนิดของศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์
อืม
ทำไมเราไม่ขายตรงนี้
อืม
เขาก็เลยบอกว่าทำโปรโมชั่นแบบว่าชุดใหญ่มากถนนต่างๆที่ทำเข้าไปตามที่โบสถ์พราหมณ์หรือว่าที่วัดต่างๆที่จะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยทำดีหมดเลยครับ เขา
แต่ว่าแนวทางที่จะสืบสกุลเนี่ยเขาก็ต้องไปให้เป็นดองให้ได้ให้เขาได้แต่งงานให้ได้อย่างนั้นไหมให้เป็นผู้ชายให้เป็นสายเลือด
ทำนองนั้นครับ
อืม
ต้องเป็นสายเลือดให้ได้
ต้องแต่งงานกับคนอื่นให้ได้อะไรเงี้ย
สายเลือด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หมดร้อยลงเรื่อยๆแหละครับ
เออ
มันก็จะเหลืออีกหน่อยเนี่ยผมว่าเต็มที่50
มันก็จะเหลือ
ปี50 ปีที่นี่คงเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
อื
มันก็หมด
ม
เพราะก็ไม่มีใครต่อละแล้วตอนนี้คนที่แอบอ้างก็เยอะมากคนที่
ครับ โอ้เรือมีด้วยเหรอ
นครศรีธรรมราชเนี่ยแหละครับแอบอ้างเลยว่า
เขาแอบอ้างเขาจะได้รับประโยชน์อะไรอ่ะถ้าเขาแอบอ้างขนาดนี้
เขาแอบอ้างเขาได้ประโยชน์หนึ่งคือเขาไปทำศาลไปตั้งทุนนั้น
อ๋อเพราะเขาจะต้อง
นั้นนี่
อ๋อ
ไปเสกต้องไปทำพิธีกรรม
ไปทำพิธีกรรมเขาก็บอกว่า
ก็
แบบความเชื่อ
เขาเนี่ยเป็นเชื้อสายพราหมณ์
มี
อ๋อ
มีผลประโยชน์ออบแฝง
ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้รับการบวชเลยพราหมณ์ต้องบวชได้ที่นี่ที่เดียวพราหมณ์ไทยฮะ
โอ้เออเออ
แล้วก็บวชได้ปีละครั้งเดียวเท่านั้น
เออ
อืมอืม
ความ
มาละรถมาแล้ว
โอ้ได้ความรู้มากเลย
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ความรู้เล็กน้อยๆมากมาย ครับ